ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องน่าเบื่อ ให้กลายเป็นเรื่องเมาท์สุดมัน พวกแก วันนี้ฉันมีเรื่องที่แบบพีคมากแม่ พีคจนต้องรีบวิ่ง4คูณร้อยมาเปิดไมค์เล่าให้พวกแกฟังเดี๋ยวนี้เลย คือเรื่องมันมีอยู่ว่าทุกอย่างที่พวกเราเคยร่ำเรียนกันมาในวิชาประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับจุดจบของกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของชาติไทย อาจจะเป็น เรื่องโกหกทั้งเพ ใช่ครับ แกฟังไม่ผิด ผมกำลังพูดถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วีรกษัตริย์นักรบตัวตึงแห่งกรุงธนบุรี ผู้ที่กอบกู้เอกราชของชาติไทย ปลุกปั้นแผ่นดินขึ้นมาจากซากปรักหังของกรุงศรีอยุธยาที่ล่มสลาย คือภาพจำของพวกเราที่คนเกี่ยวกับพระองค์คืออะไรครับ ท่านคือกษัตริย์ที่เก่งกาจกล้าหาญเด็ดเดี่ยว วางแผนการรบได้อย่างอัจฉริยะ แต่พอมาถึงตอนจบของเรื่องราวในหน้าประวัติศาสตร์ มันกลับกลายเป็นว่า ท่านถูกกล่าวหาว่าสติวิปลาสหรือที่เรียกกันว่าเสียพระสติ จนสุดท้ายก็นำไปสู่การถูกสำเร็จโทษ จบแบบ ฮะ อะไรนะ ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ แต่ถ้าผมจะบอกพวกคุณว่ามันมีอีกทฤษฎีหนึ่งเป็นทฤษฎีลับที่ถูกเล่ากระซิบต่อๆกันมารุ่นสู่รุ่น ในแวดวงของนักประวัติศาสตร์นอกกระแส ที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันเป็นแค่ละครฉากใหญ่ และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ได้ถูกประหาร แต่มีคนยอมตายแทน ส่วนพระองค์จริงนั้นทรงหลบหนีออกจากพระนคร แล้วไปผนวชเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดป่าทางภาคใต้สภาพแค่เกริ่นมาก็รู้สึกว่าขนลุกซู่แล้วใช่ไหมล่ะ นี่มันพล็อตซีรีส์พีเรียดแนวดราม่าชิงบัลลังก์ชัดๆ เอาละครับ นั่งลงดีๆ หายใจเข้าลึกๆ เพราะในวันนี้เราจะมาสวมบทบาทเป็นโคนันยอดนักสืบประวัติศาสตร์ แล้วย้อนเวลากลับไปในค่ำคืนแห่งการเปลี่ยนแปลงผลัดแผ่นดิน คืนที่ชะตากรรมของกรุงธนบุรีถูกปิดฉากลงอย่างเป็นทางการ และสยามประเทศกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เรารู้จักกันในนาม รัตนโกสินทร์ เราจะไปขุดคุ้ยทุกเงื่อนงำ ทุกความเป็นไปได้ และปะติดปะต่อจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นเพื่อหาคำตอบว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างไรกันแน่ เตรียมป๊อปคอร์นให้พร้อม เพราะเรื่องนี้มันหยดติ๋งแน่นอนครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ฉากเกิดเหตุ หรือภาพจำตามประวัติศาสตร์กระแสหลักที่ถูกบันทึกเอาไว้ในพระราชพงศาวดารกันก่อนเลย เรื่องของเรื่องก็คือ พงศาวดารได้ระบุเอาไว้ว่า ในช่วงปลายรัชสมัยแห่งกรุงธนบุรีนั้น สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงมีพระสติฟั่นเฟือน หรือที่เรียกกันว่าทรงเสียพระสติ ซึ่งส่งผลให้การบริหารบ้านเมืองเกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์กบฏพระยาสันขึ้นมา และท้ายที่สุด สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งในเวลานั้นเป็นทั้งพระสหายคนสนิท และเป็นแม่ทัพคู่พระทัยของพระองค์ ก็จำเป็นต้องยกทัพกลับมาจากกัมพูชา เพื่อเข้ามาระงับเหตุการณ์ความไม่สงบในพระนคร และแล้วเรื่องราวมันก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ เมื่อที่ประชุมของเหล่าขุนนางได้ลงมติว่า เพื่อนำความสงบสุขกลับคืนสู่แผ่นดินจำเป็นที่จะต้องสำเร็จโทษสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่งในเวลานั้น พระองค์ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ และวิธีการสำเร็จโทษก็คือ ตามโบราณราชประเพณีสำหรับพระมหากษัตริย์ทุกประการ นั่นก็คือการนำพระวรกายของพระองค์ ใส่ไว้ในถุงกำมะหยี่สีแดง แล้วใช้ท่อนไม้จันทน์ซึ่งถือเป็นไม้หอมชั้นสูง ทุบลงไปที่บริเวณพระเศียรหรือต้นพระศอ เหตุผลที่ต้องทำเช่นนี้ ก็เพราะมีความเชื่อมาแต่โบราณว่า พระโลหิตของกษัตริย์นั้นเป็นสิ่งสูงส่ง เป็นขัตติยโลหิต จึงห้ามมิให้ตกลงสู่พื้นดินโดยเด็ดขาด ฟังดูก็เหมือนจะเป็นไปตามขั้นตอน เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีทุกอย่างใช่ไหมล่ะครับ แต่คุณพี่ครับ จุดที่มันน่าเอ๊ะ จุดที่มันทำให้ต่อมเผือก ต่อมความสงสัยของผมเริ่มทำงานอย่างหนัก มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ทำไมต้องเป็นวิธีนี้ การสำเร็จโทษที่เกิดขึ้นอย่างเป็นลับ ในสถานที่ที่จำกัด และด้วยวิธีการที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นพระพักตร์หรือพระวรกายที่แท้จริงของผู้ที่อยู่ข้างในถุงได้เลย คุณว่าไหม ว่ามันเปิดช่องโหว่ มันเปิดโอกาสให้เกิดทฤษฎีการสลับตัวขึ้นมาได้อย่างง่ายดายมากๆเลย คือลองคิดตามผมนะ หากต้องการจะให้แน่ใจว่านี่คือการสิ้นสุดรัชสมัยของพระเจ้าตากจริง ทำไมถึงไม่เลือกใช้วิธีการอื่น ที่มันสามารถยืนยันตัวตนได้อย่างชัดแจ้งชัดเจนไปเลย แต่วิธีนี้มันกลับเหมือนจงใจทำให้ทุกอย่างมันดูคลุมเครือ เหมือนเป็นการเปิดทางให้ใครบางคน สามารถหายตัวออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์ได้อย่างแนบเนียนที่สุด นี่แหละครับ คือปมปริศนาแรกที่ทำให้นักประวัติศาสตร์นอกกระแส เริ่มตั้งคำถามตัวโตๆว่า คนที่อยู่ในถุงกำมะหยี่สีแดงในคืนนั้น ใช่สมเด็จพระเจ้าตากสินองค์จริง หรือเปล่า หรือว่าแท้จริงแล้วเป็นเพียงแค่ตัวตายตัวแทน โอ้ย แค่คิดก็ขนลุกแล้วครับ
และแล้วครับ เราก็เดินทางมาถึงแก่นกลาง ถึงหัวใจของทฤษฎีสมคบคิดนี้กันแล้ว นั่นก็คือประเด็นเรื่องของตัวตายตัวแทนนั่นเอง ถ้าคนที่ถูกสำเร็จโทษในคืนนั้น ไม่ใช่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วเขาคือใคร คำถามนี้คือแบบ โอ้โห มันต้องใช้ความกล้าหาญความเสียสละ และความจงรักภักดีในระดับไหนกัน ถึงจะสามารถยอมอุทิศชีวิตของตัวเอง เพื่อพระมหากษัตริย์ได้ถึงขนาดนั้น ทฤษฎีที่เขาเม้าท์มอยสืบต่อกันมาเนี่ยนะครับ มันแตกแขนงออกไปหลายสายมากๆ แต่สายที่ดูจะมีน้ำหนัก และมีผู้คนเชื่อถือกันมากที่สุดก็คือ คนที่มารับบทบาทเป็น stand-in ในปฏิบัติการลับครั้งนี้ คือพระญาติคนหนึ่งของพระองค์เอง ที่มีรูปพรรณสัณฐาน มีใบหน้าที่ละม้ายคล้ายคลึงกับพระองค์เป็นอย่างมาก มากจนสามารถตบตา หรือทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ ซึ่งบางแหล่งข้อมูลก็เจาะจงลงไปเลยนะครับว่า อาจจะเป็นพระอนุชา หรือน้องชายต่างมารดาของพระองค์ โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่ามันดราม่าซับซ้อนขึ้นไปอีก ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ในค่ำคืนที่มืดมิดและเงียบสงัด ภายในป้อมวิชัยประสิทธิ์ ได้มีการวางแผนกันอย่างลับที่สุด มันคือภารกิจระดับ top secret ที่รู้กันในวงจำกัดมากๆ อาจจะมีแค่พระองค์เอง และขุนนางผู้ภักดีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่ล่วงรู้ความจริงทั้งหมด มีการลักลอบนำตัวตัวแทนเข้าไปในที่คุมขัง แล้วก็พาตัวพระเจ้าตากองค์จริงออกมาอย่างเงียบเชียบที่สุด ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว ก่อนที่แสงแรกของรุ่งอรุณจะมาถึง ก่อนที่เพชฌฆาตจะลงมือทำหน้าที่ คือมันไม่ใช่แค่การสลับตัวแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือสุดยอดปฏิบัติการที่ต้องอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเสียสละ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ความจงรักภักดีแบบถวายชีวิตจริง ๆ คนที่ยอมตายแทน เขาย่อมต้องรู้ตัวอยู่แล้วว่าจุดจบของตัวเองจะเป็นอย่างไร แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำเพื่อปกป้ององค์กษัตริย์ผู้เป็นที่รักของเขา เพื่อรักษาชีวิตของวีรบุรุษ ผู้มีคุณูปการต่อแผ่นดิน ฟังแล้วแบบ โอ้ น้ำตาจะไหลเลยนะครับ มันทั้งซึ้ง ทั้งยิ่งใหญ่และบ้าบิ่นที่สุด และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการหายตัวไปตลอดกาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินตามทฤษฎีที่ว่านี้นั่นเอง
เอาละครับ หลังจากที่ปฏิบัติการสลับตัวในตำนานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วพระเจ้าตากสินองค์จริง ทรงหลบหนีไปที่ไหน และไปโดยวิธีใด จะให้พระองค์เดินดุ่มๆ ออกจากประตูเมืองไปเฉยๆ มันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับ มันต้องมีแผนการที่รัดกุมและแยบยลกว่านั้นสิคุณพี่ ตามเรื่องเล่าที่ถูกนำมาประติดประต่อกัน เขาว่ากันว่าในคืนนั้นเอง หลังจากที่พระองค์ถูกพาตัวออกมาจากป้อมวิชัยประสิทธิ์อย่างลับๆ ได้สำเร็จแล้วเนี่ย ก็มีขบวนเรือลำเล็กๆ ที่ถูกเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้า มาจอดรอรับพระองค์อยู่ที่ท่าน้ำซึ่งเรือลำนี้ถูกจัดเตรียมโดยเหล่าขุนนางและทหารผู้ภักดี ที่รู้เห็นเป็นใจในแผนการครั้งนี้ทั้งหมด บรรยากาศในตอนนั้นคงจะแบบตึงเครียด และบีบคั้นหัวใจสุดๆ ไปเลยนะครับ ทุกวินาทีมีค่า ทุกการเคลื่อนไหวต้องระมัดระวัง ไม่ให้มีใครล่วงรู้หรือจับได้เด็ดขาด แล้วเป้าหมายปลายทางของการหลบหนีในครั้งนี้คือที่ไหนกัน ไม่ใช่กรุงเก่าอยุธยา ไม่ใช่หัวเมืองฝ่ายเหนือ แต่เป็นดินแดนทางตอนใต้ ที่อยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางอำนาจของเมืองหลวงมากที่สุด นั่นก็คือ เมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองครับ ทำไมต้องเป็นนครศรีธรรมราช พวกแกลองคิดตามดูสิครับ ทำไมไม่เป็นเมืองอื่น คำตอบก็คือ เพราะเมืองนครศรีธรรมราชในยุคนั้น ถือเป็นหัวเมืองใหญ่ทางภาคใต้ ที่มีอิทธิพลสูงมาก เป็นเมืองท่าสำคัญ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชในตอนนั้น มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และมีความจงรักภักดีต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นอย่างยิ่ง มันจึงเปรียบเสมือนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด ที่พระองค์จะสามารถไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เป็นเหมือนเซฟเฮาส์ชั้นดี ที่ไม่มีใครคาดคิด และไม่มีใครกล้าที่จะตามไปรังควาน การเดินทางในครั้งนี้ ไม่ใช่การเสด็จประพาสนะครับ แต่มันคือการหลบหนี พระองค์ต้องทรงปลอมพระองค์เป็นสามัญชน ล่องเรือไปตามลำน้ำเจ้าพระยา ออกสู่อ่าวไทย และมุ่งหน้าลงใต้ไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตอยู่บนเรือเป็นเวลาหลายวันหลายคืน ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ทั้งราชบัลลังก์ เกียรติยศ ชื่อเสียง และพระนาม สมเด็จพระเจ้าตากสิน เพื่อไปเริ่มต้นตัวตนใหม่ในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักพระองค์ในฐานะพระมหากษัตริย์อีกต่อไป
เมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนิน หรือจะพูดให้ถูกก็คือ เมื่อพระองค์เดินทางไปถึงเมืองนครศรีธรรมราชโดยสวัสดิภาพแล้ว ชีวิตบทใหม่ของอดีตมหาราชก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ แต่ไม่ใช่ในฐานะของกษัตริย์พลัดถิ่น หรือผู้ลี้ภัยทางการเมืองนะครับ แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ทรงผนวชเป็นพระภิกษุ ช็อกกันไปเลยไหมล่ะครับ พระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ไม่เคยเกรงกลัวต่อศัตรูหน้าไหนในสนามรบ ตัดสินใจละทิ้งทางโลก แล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ทางธรรมอย่างสมบูรณ์ คือมันเป็นการเปลี่ยนบทบาทที่แบบจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ และสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นที่พำนักของพระองค์ หลังจากที่ทรงผนวชแล้ว ก็คือวัดเขาขุนพนม ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขา ในเขตอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบันนี่เอง ที่นี่แหละครับ คือจุดที่ตำนานกับความจริงมันเริ่มเดินทางมาบรรจบกัน เพราะชาวบ้านในพื้นที่แถบเขาขุนพนมเนี่ย เขามีเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับ เกี่ยวกับหลวงพ่อองค์หนึ่งที่เดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ ท่านเป็นพระภิกษุที่ดูน่าเลื่อมใส แต่ก็ดูลึกลับ ไม่ค่อยสุงสิงกับผู้ใด ทว่ากลับมีบุคลิกลักษณะที่น่าเกรงขาม มีกิริยาท่าทาง การพูดจาที่ดูคล้ายกับเชื้อพระวงศ์หรือผู้นำระดับสูง ไม่เหมือนพระตามชนบททั่วไป และที่สำคัญที่สุดก็คือ ท่านมีความรู้ความสามารถในด้านการปกครอง การทหาร และพิชัยสงครามอย่างแตกฉาน ถามจริง ๆ เถอะครับ พระที่ไหนจะมารู้เรื่องการวางแผนการรบเก่งกาจเบอร์นี้ ด้วยเหตุนี้เองครับ ชาวบ้านในแถบนั้นจึงพากันเรียกท่านว่าหลวงพ่อเจ้าตาก หรือพระเจ้าตากกันจนติดปาก โดยเชื่อกันอย่างสนิทใจว่าพระภิกษุลึกลับรูปนี้นี่แหละ คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชองค์จริง ที่ทรงหลบหนีจากการประหารมาใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างสงบ ณ ดินแดนแห่งนี้ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มาเป็นพระภิกษุศีล โอ้โห แค่คิดตามก็คือแบบ มันเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และเหนือจินตนาการมากๆ เลยนะครับ
เอาละครับ แค่เรื่องเล่าจากปากชาวบ้านมันอาจจะยังไม่จึ้งพอ มันต้องมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมมาสนับสนุนสิ ถึงจะสนุก ถึงจะน่าเชื่อถือ และที่วัดเขาขุนพนมแห่งนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่ตำนานที่เล่าลอยๆ กันมา แต่มันมีร่องรอยที่สามารถมองเห็นและจับต้องได้ ที่ทำให้ทฤษฎีนี้มันดูมีน้ำหนัก และมีความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นอีกเป็น 10 เท่าเลยทีเดียว อย่างแรกเลยนะ คือสภาพทางกายภาพภายในถ้ำที่อยู่บนเขาขุนพนม มันไม่ใช่ถ้ำหินปูนธรรมดาธรรมดาที่พระธุดงค์จะมาอาศัยอยู่แบบสมถะ แต่มันกลับถูกจัดสรรพื้นที่อย่างเป็นระบบระเบียบมาก มีการก่อกำแพงอิฐถือปูน แบ่งพื้นที่ออกเป็นห้องต่างๆ ซึ่งลักษณะโดยรวมของมันดูคล้ายกับพระตำหนักหรือที่ประทับของเจ้านายชั้นสูง มากกว่าจะเป็นกุฏิพระ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ยังมีจุดที่เชื่อกันว่าเป็นแท่นบรรทม หรือเตียงนอนที่สร้างขึ้นจากหิน ซึ่งดูแล้วมีความมั่นคงแข็งแรง และมีแบบแผนเกินกว่าจะเป็นที่อยู่ของพระป่าธรรมดาธรรมดาไปมาก ยังครับ ยังไม่หมด บางห้องภายในถ้ำเนี่ยนะ มีลักษณะที่คล้ายกับห้องประชุม หรือท้องพระโรงขนาดย่อมๆ เลยด้วยซ้ำ แถมยังมีเส้นทางเข้าออกที่สลับซับซ้อน มีช่องทางลับที่สามารถใช้เป็นเส้นทางหลบหนีได้ในยามฉุกเฉิน
คือถ้ามองในภาพรวมแล้วเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นที่มั่นทางยุทธศาสตร์มากกว่าจะเป็นวัดอีกนะครับ มันเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการรุกราน หรือเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็สอดคล้องกับพระปรีชาสามารถในด้านการทหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินอย่างพอดิบพอดีเลยทีเดียว นอกจากโครงสร้างของถ้ำแล้ว ยังมีการค้นพบโบราณวัตถุและข้าวของเครื่องใช้โบราณต่างๆ ในบริเวณวัด ที่เชื่อกันว่าเป็นของใช้ส่วนพระองค์ของกษัตริย์ เช่น เครื่องถ้วยชามเบญจรงค์อย่างดี หรือแม้กระทั่งเศษผ้าไหมเลาลายสวยงามที่ดูมีราคาสูง เกินกว่าที่ชาวบ้านหรือพระสงฆ์ทั่วไปจะสามารถครอบครองได้ จิ๊กซอว์แต่ละชิ้น ร่องรอยแต่ละอย่างที่ถูกค้นพบ มันค่อยๆ ประกอบร่างกันขึ้นมา แล้วชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า หลวงพ่อลึกลับที่เคยพำนักอยู่ในถ้ำแห่งนี้ จะต้องไม่ใช่บุคคลธรรมดาอย่างแน่นอนครับ
ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งคำถามใหญ่ที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องสงสัยอย่างแน่นอน นั่นก็คือ แล้วสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ในเวลาต่อมาเนี่ย พระองค์ทรงรู้เห็นกับแผนการนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าพระองค์ก็ทรงถูกหลอกเหมือนกับคนอื่นๆ ตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันจะพีคขึ้นไปอีกระดับ เพราะทฤษฎีนี้เขาไม่ได้มองว่ามันคือการชิงราชบัลลังก์ที่เกิดจากความเป็นศัตรู แต่มองว่ามันคือการส่งมอบอำนาจที่ถูกวางแผนและไตร่ตรองมาเป็นอย่างดี ระหว่างเพื่อนรักสองคน โอ้โห ฟังแล้วมันดูโรแมนติก ดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ คือในมุมมองของทฤษฎีนี้เนี่ยนะ เขาได้วิเคราะห์กันว่าในช่วงปลายรัชกาลแห่งกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงตระหนักดีว่าสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนั้นมันไม่ปกติ มีความขัดแย้งภายในของเหล่าขุนนาง มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน การที่พระองค์จะทรงครองราชย์ต่อไป อาจจะนำไปสู่สงครามกลางเมือง ที่ทำให้ต้องสูญเสียเลือดเนื้อของคนไทยด้วยกันเองมากยิ่งขึ้น ดังนั้น การสละราชบัลลังก์จึงอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพื่อรักษาบ้านเมืองเอาไว้ แต่การจะลงจากบัลลังก์ไปเฉยๆ มันทำไม่ได้ไงครับ มันดูไม่สง่างาม และอาจจะทำให้เกิดคำครหานินทาตามมาได้ไม่รู้จบ แผนการแกล้งทำเป็นสติวิปลาสและการจัดฉากสำเร็จโทษ จึงได้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านแผ่นดินในครั้งนี้ มันดูชอบธรรม และสมเหตุสมผลมากที่สุดในสายตาของทุกๆฝ่าย มันคือการเมืองที่ลึกซึ้ง และเป็นการเดินหมากที่มองการไกลมากๆนะครับ และบุคคลที่เหมาะสมที่สุดที่จะมารับช่วงต่อในการปกครองบ้านเมือง ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก พระสหายร่วมรบที่เคยฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันนับครั้งไม่ถ้วน เป็นคนที่พระองค์ทรงไว้วางพระราชหฤทัยมากที่สุด ดังนั้นการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่ 1 จึงไม่ใช่การหักหลัง แต่เป็นการสานต่อภารกิจจากเพื่อนรัก โดยมีข้อตกลงลับๆต่อกันว่า คนหนึ่งจะยอมหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เพื่อให้อีกคนหนึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ที่มั่นคงและแข็งแกร่งกว่าเดิม บ้าบอที่สุด นี่มันคือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้เลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ฟังผมเมาส์มาซะเพลินขนาดนี้ อย่าเพิ่งอิน อย่าเพิ่งปักใจเชื่อไป100%ละครับ เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เราจำเป็นต้องมาฟังเสียงของฝั่งประวัติศาสตร์กระแสหลัก หรือมุมมองของนักวิชาการส่วนใหญ่กันบ้าง ว่าทำไมพวกเขาถึงยังไม่ยอมรับทฤษฎีนี้ให้กลายเป็นความจริงทางประวัติศาสตร์ ข้อโต้แย้งที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดเลยก็คือ การขาดหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนครับผม คือบรรดาเรื่องเล่า ตำนาน หรือหลักฐานแวดล้อมต่างๆ ที่เราได้พูดคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย พอเอาเข้าจริง ๆ แล้ว มันยังไม่มีหลักฐานชิ้นไหนเลย ที่สามารถฟันธงได้แบบไม่มีข้อกังขา ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงหลบหนีไปผนวชจริง บันทึกทางประวัติศาสตร์ที่เป็นทางการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระราชพงศาวดารของฝั่งไทยเอง หรือแม้แต่บันทึกของชาวต่างชาติที่เข้ามาพำนักอยู่ในสยามในยุคนั้น ต่างก็ระบุข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงถูกสำเร็จโทษจริง ๆ ไม่ได้มีบันทึกฉบับไหนเลยที่กล่าวอ้างว่าได้มีการสลับตัว หรือการหลบหนีเกิดขึ้น ส่วนหลักฐานต่างๆ ที่ถูกค้นพบที่วัดเขาขุนพนมนั้น นักประวัติศาสตร์กระแสหลักเขาก็มองว่ามันสามารถตีความไปในทางอื่นได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ข้าวของเครื่องใช้ชั้นดีที่ถูกค้นพบ ก็อาจจะเป็นของที่เจ้าเมืองนครศรีธรรมราช หรือคหบดีผู้มั่งคั่งนำมาถวายให้กับทางวัดก็ได้ หรือลักษณะของถ้ำที่ดูเหมือนป้อมปราการ ก็อาจจะถูกสร้างขึ้นด้วยเหตุผลอื่นในยุคสมัยอื่น ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินเลยก็ได้เช่นกัน คือมันยังไม่มีอะไรมายืนยันความเชื่อมโยงได้แบบ100%นั่นเองครับ ดังนั้นในโลกของวิชาการ ทฤษฎีนี้จึงยังคงมีสถานะเป็นเพียงแค่ตำนานหรือเรื่องเล่าท้องถิ่นที่มีความน่าสนใจเรื่องหนึ่งเท่านั้น ยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่ถูกยอมรับในวงกว้าง ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของเรานี่แหละครับ ในฐานะของคนรุ่นใหม่ที่เสพข้อมูลข่าวสาร ที่จะต้องฟังหูไว้หู ชั่งน้ำหนักข้อมูลจากทั้งสองฝั่ง แล้วใช้วิจารณญาณของตัวเองในการตัดสินใจ ว่าจะเลือกเชื่อในข้อมูลชุดไหน จริงไหมล่ะครับพวกแก
แต่ในเมื่อเราอยู่ในช่องเม้าท์มอยของเราแล้ว เรามาลองปล่อยใจจอยๆ และสมมุติดูเล่นกันดีกว่าครับ ว่าถ้าหากว่าทฤษฎีนี้มันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาล่ะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อประวัติศาสตร์ของชาติไทยไปมากขนาดไหน อย่างแรกเลยนะครับ ภาพของสมเด็จพระเจ้าตากสินในความคิดของเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่พระองค์อาจจะถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษไบโอกราฟิกโศกนาฏกรรม ที่จบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า ก็จะกลายมาเป็นสุดยอดนักวางแผนการเมือง ที่มีวิสัยทัศน์มองการไกลและมีความเฉียบแหลมเป็นอย่างมาก คือพระองค์ไม่ได้ทรงกอบกู้บ้านเมืองด้วยการทำสงครามเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่พระองค์ยังทรงเสียสละราชบัลลังก์ของพระองค์เอง เพื่อยุติสงครามกลางเมือง และวางรากฐานให้บ้านเมืองสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างสงบสุข คือมันจะกลายเป็นภาพของมหาบุรุษที่สมบูรณ์แบบ และยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ อย่างที่ 2 ความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จพระเจ้าตากสินกับรัชกาลที่ 1 ก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเช่นเดียวกัน จากภาพจำที่อาจจะดูเหมือนเป็นการชิงอำนาจ หรือการหักหลังเพื่อน ก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็นเรื่องราวของมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องราวของเพื่อนสองคนที่ร่วมมือกันปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ แล้วยอมแบกรับบทบาทที่แตกต่างกัน คนหนึ่งยอมที่จะถูกลบชื่อออกจากหน้าประวัติศาสตร์ เพื่อให้อีกคนหนึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม คือมันโคตรเท่เลยนะครับ มันคือสปิริตของคำว่าเพื่อนแท้ที่แบบหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว และสุดท้ายมันจะทำให้ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องราวที่ตายตัวอีกต่อไป มันจะสอนให้เรารู้ว่าทุกเรื่องราวมักจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง มีมุมมองอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ การตั้งคำถาม การสืบค้น และการไม่ยอมเชื่ออะไรง่าย ๆ คือหัวใจที่สำคัญที่สุดของการเรียนรู้เลยนะครับ มันทำให้ประวัติศาสตร์กลายเป็นเรื่องที่โคตรจะมีชีวิตชีวาและน่าค้นหาแบบสุด ๆ ไปเลย และพวกแกล่ะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ผมอยากจะชวนคุย ชวนเม้าท์กันหน่อย หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลจากทั้งสองฝั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใจของพวกแกเอนเอียงไปทางไหนมากกว่ากัน ทีมประวัติศาสตร์ในตำราเรียน หรือทีมทฤษฎีลับสุดจึ้งนี้ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิครับ อยากรู้มาก
และแล้วการเดินทางตามรอยปริศนาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเราในวันนี้ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หัวหมุนไปเลยไหมล่ะ สรุปสั้นๆ แบบฉบับคนขี้เมาก็คือ เรามีเรื่องเล่าอยู่ 2 เวอร์ชั่น ที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เวอร์ชันแรกคือ Official Story จากหน้าประวัติศาสตร์ ที่บอกเล่าว่าพระองค์ทรงเสียพระสติ และถูกสำเร็จโทษตามราชประเพณี ซึ่งเป็นการจบเรื่องราวแบบโศกนาฏกรรม กับอีกเวอร์ชันหนึ่งคือ Alternative Theory หรือทฤษฎีลับใต้ดิน ที่บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ละครฉากใหญ่ มีการสลับตัว พระองค์จริงทรงหลบหนีไปได้ และใช้ชีวิตในบั้นปลายเป็นพระภิกษุอย่างสงบ ซึ่งเวอร์ชั่นนี้มันก็ช่างเย้ายวนใจและเต็มไปด้วยสีสันที่น่าเชื่อถือในแบบฉบับของมันเอง
สุดท้ายแล้ว ความจริงอาจจะมีเพียงหนึ่งเดียว และความจริงนั้นก็อาจจะถูกฝังกลบไปพร้อมกับกาลเวลาแล้วก็ได้ ไม่มีใครในยุคของเราที่สามารถย้อนเวลากลับไปดูได้ว่าในค่ำคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่สิ่งที่เรื่องราวเหล่านี้ได้มอบให้กับเรา มันอาจจะไม่ใช่แค่คำตอบว่า จริงหรือไม่จริง แต่มันคือความสนุกในการตั้งคำถาม คือเสน่ห์ของการขุดคุ้ยเรื่องราวในอดีต และมันยังสอนให้เรารู้ว่า ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ มักจะมีเรื่องราวในซอกซอยเล็กๆ ที่น่าค้นหาซ่อนอยู่เสมอ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งความรู้และความบันเทิงแบบจุกๆกันไปในตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการเรียนรู้ที่มาพร้อมกับความสนุก สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่อยู่เม้าท์มอยเป็นเพื่อนกันมาจนจบนะครับ น่ารักที่สุดเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวพีคๆแบบนี้อีก ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย